เอาละครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้ว กับภูผาพาเพลิน channel นี้ผมจะมาสอนทำ intro ช่องตัวเอง ก่อนอื่นนะคะ ให้เราไปที่ Play Store ไปเลย กดค้นหา พิมพ์คำว่า in in intro ถูกไหม เขียนภาษาไทยก็ได้ฮะ intro marker เขียนนี้นะ แล้วก็นี่เป็นของ Android นะฮะ ของ Android ว่า intro marker ตรงนี้ฮะ ตรงนี้เลย นะเขากดไปที่อันแรกฮะ ที่มันเป็นรูปสีชมพูอย่างนี้ กดติดตั้ง กดตั้ง กดติดตั้งปุ๊บ กดเปิดฮะ แล้วก็เลือกโลโก้ที่ตัวเองอยากได้นะฮะ อืม แล้วก็เปิดดูได้นะ เปิดดูได้ว่าเราจะเอาตัวไหนนะ นี่ เราจะ เอา ตัวไหนดีวะ สมมติเราเป็นคนแบบเท่ๆ อะไรเงี้ย แล้วก็ เอาตัว ตัวตัวไหนวะเนี่ย ตอนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแหละจะเอาตัวไหน ตึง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  ตึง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  อย่างเช่นทุกคนจะเอาตัวนี้ฮะ ให้ทุกคน ใครใช้พันแปดสิบ พี ก็โหลดพันแปดสิบ พี ใครใช้สี่ร้อยแปดสิบก็ โหลดสี่ร้อยแปดสิบนะผมจะผมใช้สี่ร้อยแปดสิบผมก็โหลดไปปุ๊บ แล้วขึ้นหน้าอย่างเงี้ย แล้วก็เปิดดู นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ให้ใส่ เอ่อรูปรูปโลโก้ช่องเราอะไรประมาณนี้นะ อ่ะต่อมาให้เรามาใส่โลโก้ช่องเราฮะ ตรง ให้เรากดตรงแท็บ เอ่อ add นะ ก็จะมีโลโก้ให้เลือกเต็มเลย เมื่อเราจะเอาตัวนี้ หรือบางคนก็อาจจะเอารูปที่ มันอยู่ในแกลเลอรี่เราก็ได้นะ เราก็กดไปที่บวกนะหน่อย เมื่อกี้ผมอธิบายเร็วเกินทุกคน ฟังฟังไม่เข้าใจนะ อ่ะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ ฮึบ หรือให้เรากด subscribe อะไรประมาณนี้นะ ให้เรากดไปที่ ตรงนี้ให้เรากดไปที่ตรงนี้ นี่ กดเข้าไปเลย ตึ๊ก ก็จะขึ้นแบบนี้ฮะ เราอาจจะเลือกที่เขามีให้อยู่แล้วนะ หรือบางคนเขาอาจจะเอาแบบว่าที่ดาวน์โหลดรูปมาเองอะ หรือจะใช้ที่แกลเลอรี่เราก็ได้ ให้เรากดบวกอะ กดบวกตรงนี้นะฮะ เข้าไปปุ๊บ ก็จะขึ้นหน้าอย่างนี้นะ ให้เรากดเลือกรูปเรานะ อันนี้ผมถ่ายเมื่อวาน ปึ๊บ ให้เรา มันก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ ให้เรา โอ้ย อะไรเนี่ย ให้เราหามุมที่มันแบบว่าดีๆหน่อยนะ เออ ประมาณนี้ เราก็กดติ๊กถูกนะฮะ ที่เราชอบเราก็กดติ๊กถูกไปตรงบนเนี่ย เออ ตรงนั้นแหละ กดติ๊กถูกไป นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ เราก็กดติ๊กถูกไปอีกครับ อ่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ เออ ไง ได้ละ ได้ละ ใช่ปะ จริงผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอย่างนี้หรอกฮะ แล้วก็กดไปตรงอื่นด้วยก็ได้ อันนี้เป็นตรง อุ้ย ทำไมไม่รู้วะเราจะเอารูปนี้แล้วกัน ให้เรากด นี่มันเลือกได้ไหมว่าเราจะเอาสีอะไรยังไงนะ ผมก็ไม่เอานะ เรากดไปที่ animation นะฮะ แล้วเราก็กดว่าจะให้มันไปไง ให้มันอย่างนี้แล้วก็กดติ๊กถูกเลย อ่ะ แล้วเราก็กด อืมจึ๊บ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 อืม ทำไมมัน มันดูไม่ค่อยได้เนาะทุกคนเนาะ ไปไปจึ๊บจึ๊บนี่ก็ได้นะ อย่างนี้ก็ได้นะทุกคน แต่อืม มัน มันยังไงก็ไม่รู้เนาะทุกคน นี่ฮะ มันก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะ ถ้าเราพอใจแล้วนะคะ ให้เรากด กดไปที่ music ฮะ มันต้องมีเสียงเพลงตอนที่มันขึ้นแบบตรงเนี้ย ก็จะเป็นปิ้งปิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กดไปที่ music ด้านล่าง รอมันโหลดแป๊บ ว่า วี ไอ พี ข้างบนเนี่ย มันก็ไม่ได้ เพราะว่าเราต้องเสียเงินก่อน เราลองฟังดู ก็ เอาเราเอาตัวนี้ฮะ แล้วก็ ถ้าเราถูกใจไหนแล้วก็ กดบวกไปเลยฮะ กดบวกตรงนี้นะ บวกไปก็จะเป็นการดาวน์โหลดนะ แล้วเราก็กด ติ๊กถูก อย่างนี้ แล้วก็บวก บางคนก็อยากใส่แบบว่าอะไรเพิ่มเติมหน่อย บางคนก็ ใส่ ใส่ ไม่ใช่ ใส่อันไหนดีวะ ช่วยมัน สปีด เอาผมก็ไม่รู้เนาะ นี่นี่นี่ให้เรากดมาที่ structure ตรงนี้ฮะ ตรงนี้ ตรงนี้ ปึ๊บ กดไป ปึ๊บ เราอยากให้มันเป็นยังไงล่ะ แล้วก็กดไปนะ ผมสมมุติผมอยากให้มันเป็น subscribe นะฮะ ผมก็ กด subscribe มันก็จะโหลด หรือใครอยากได้เป็นไฟวง เอ่อ รูปกรอบอะไรอย่างเงี้ย เราก็ได้นะ subscribe นะ ก็จะอยู่ประมาณตรงไหนดีวะเนี่ย มันใหญ่นะ แล้วก็สามารถ เอาเล็กหน่อยนะฮะ โอเค ประมาณนี้นะ กด ติ๊ก เถอะ หรือเราจะเอาไลท์ด้วยก็ได้นะ นี่ มันใส่ได้หลายอย่างนะทุกคน รอรอรอ มันก็โหลดนานนิดหน่อย แต่มันก็ไม่นิดหน่อยหรอก ก็เยอะอยู่นะฮะ โอเค มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ ทำไมมันมันใหญ่จังวะ แต่ผมอยากได้มัน มันใส่ได้แค่อันเดียวนะฮะทุกคนนะ ผมก็ดูว่ามันใส่ได้หลายอันนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ แล้วก็ขยายให้มันพอดี แล้วก็เอาไปวางตรงไหนก็ได้ ตรง นี้ก็ได้ เนี่ย กดตึ๊ก แล้วก็มาลองดู นี้จัดนะฮะ ต่อมาใครอยากให้มันเป็นแบบตอนที่เราเข้ามาหน้าเนี้ย จื้อฟุ้งเงี้ย แบบจื้อ เรากดไปที่มิวสิกรอบนึง เอฟเฟกต์ข้างล่างนะครับแล้วกด Magic เนี่ย Sound Effect อยู่ข้างล่างตรงนี้ฮะ แล้วกดคำว่า Magic ตรงนี้ กดเข้าไป ก็อาจจะเอาตัวไหนก็ได้ลองดู เดี๋ยวผมเอาตัวนี้นะ ก็จะ กดบวกเหมือนเดิม ปึ๊บ แล้วก็ลอง อืม ผมว่ามันยังไม่ได้ว่ะ เออ เอาอย่างนี้ก็ได้อะ มันเลื่อนไปไม่ได้เลย ลองอย่างนี้ดู เอาใหม่ โอเค ถ้า ถ้าเราพอใจแล้วกดรูปบวกด้านบนไปฮะ นี่กดนี้เลย ปึ๊บ มันก็จะขึ้น Explorer อะไรก็ไม่รู้ แล้วกด รอมันโหลดนะฮะ นี่แล้วเราก็เปิดดูได้ แล้วเราก็กดออกไปนะ กด Don't I don't like กด Don't down แค่นี้ฮะ จบแล้วนะครับ แล้วก็ไปดูที่แกลเลอรี่เลยนะว่ามันเข้ามาไหม นี่ฮะ นี่โปรแกรม อันนี้คือ intro ผมทำเมื่อคืน หรือใครอาจจะใส่อันนี้ก็ได้ นะฮะ คลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะฮะ นะ ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย